ล้างน้ำให้เรียบร้อย จ้ามื้อนี้ป้าไพพามาเก็บผักขี้เหล็กไปแกงเนาะค่ะเนาะ งามๆเลยค่ะ กำลังเป็นยอดอ้วตัวอยู่ค่ะพี่น้อง อยู่หน้าให้เจ้าของนี่แหละค่ะ ผักขี้เหล็กจากงามๆเลย ก็ได้หลายเติบแล้วจ้า ไปเฮ้าไปหาเก็บอีกเนาะค่ะจังหน่อยกลับไปแกงเนาะค่ะเนาะ ทำการเด็ดใบเนาะค่ะ เด็ดใบเพิ่นจ้ะพี่น้อง แล้วก็นำลงไปล้างน้ำค่ะ ล้างน้ำให้เรียบร้อย ไปเลย ผักขี้เหล็ก นะคะ เราต้องต้มให้สุกสักก่อนเนาะค่ะเนาะ ต้มให้จืดจากสองน้ำเนาะค่ะเนาะ แล้วค่อยมาแกงจ้า เครื่องแกงขี้เหล็กเข้ากับพร้อมแล้วเนาะค่ะ อันนี้คือดอกหอมเนาะค่ะป้าไพใส่ดอกหอมค่ะมื้อนี้บ่แม่นหัวหอมแดงเนาะค่ะเนาะใส่ดอกเอาค่ะ อันนี้ก็คือ น้ำข้าวเบียร์เนาะค่ะเนาะอันนี้ข้าวเบียร์ค่ะขาวๆต่อมาก็จะเป็นน้ำปลาร้าน้ำปลาเครื่องปรุงในหั่นแซ่บๆเลยแหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวแดงค่ะ หอมหัวแดงทุบนะคะตำค่ะ กับพริก อันนี้คือคือปัจจัยสำคัญค่ะพี่น้องคือหนังค่ะพี่น้อง หนังวัวหนังควายนี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือผักขี้เหล็กของเฮาเนาะค่ะ ที่ป้าไพต้มเอามาแข่งใส่น้ำเนาะค่ะมะเขือพวงใส่น้ำคือเคล็ดลับเนาะค่ะ บ่ให้ขมหลายเพิ่นว่า อันนี้ก็คือน้ำยานางจ้า ได้เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาไปแกงกันเลยค่ะ ไปกับน้ำยานางใส่เนาะค่ะ ขั้นแรกเทน้ำยานางใส่ หม้อฟดแล้วเราก็เอาเครื่องปรุงลงเนาะค่ะ
กะว่าให้มันเที่ยงแล้วเจ้าจั่งพลิก
หม้อฟดแล้วจ้ะพี่น้อง เทลงไปเลยข้าวเบียร์ หอมหัวแดงพริกเนาะ แล้วก็ผักขี้เหล็กของเฮาจ้ะ ตามไปด้วยหนัง โอ้ยความ เครื่องปรุง คนให้เข้ากัน เดี๋ยวตะพูมักเด้อค่ะ อันนี้ใส่มะเขือพวงลงไปเนาะค่ะเนาะ ก็รอให้หม้อเดือดได้ที่แล้วค่ะ หม้อเดือดได้ที่พอแล้วค่ะจังใส่หอมใส่หยังเนาะค่ะเนาะ รอจักหน่อยค่ะ ใส่หอมลงไป แกงผักขี้เหล็กแซ่บๆจ้ะพี่น้อง บัดที่นี่สุกพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า สุกพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าแกงผักขี้เหล็กจ้า เสิร์ฟแล้วจ้าแกงขี้เหล็กของเฮาแซ่บๆจ้า มีตอนหนังมีผักพริกจ้า